รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รวมถึงนักกีฬา
เปิดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
และทีมต่อไปนะคะทีมที่สองนะคะ บี เค คณะผู้บริหารนะคะ คุณภากรวัฒนวรางกูลนะคะ คุณทารินเมืองกระจ่างค่ะ และนักกีฬาค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มาด้วยทีมเสื้อสีแดงนะคะสี
เหลืองรัตน์คณะผู้บริหารที่ร่วมขบวนคุณวิรัตน์พงษ์พานิชคุณยุทธนาปรีชาชาญและนักฟุตบอลทุกท่านครับ
ค่ะและทีมต่อไปนะคะทีมที่เจ็ดนะคะ บริษัทดาโก้ พี ซี บี จำกัดมหาคุณวัชระกะยี่และคุณณัฐพลจันทเทศค่ะ
ครับลำดับต่อไปเป็นบริษัทโตชิบ้าคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทยจำกัดนะครับผู้ถือป้ายคุณสุพรเจตโกครับ
ผู้ถือป้ายนะคะ คุณอาริยาตุยาใสนะคะ ผู้ถือธงนะคะ คุณธีระเข็มทอง คณะผู้บริหารนะคะ คุณสุเมธภูริชยานุวัฒน์คุณสมานมูฮัมหมัด คุณสุภเลิศจองจิตพิสุทธิ์และคุณอรุณีม่วงแจ้งรวมถึงคณะนักกีฬาค่ะ คุณประภัสสรสอดแสวงและคุณฐานิดามีหลงรวมถึงคณะนักกีฬา
ตระกูลแสงคุณประดิษฐ์วิเศษชัยคุณวรชัดแซมภูเขียวคุณนันท
หินดีนะคะคณะผู้บริหารคุณรัชนีอำนาจวรกิจคุณกฤษณานะคะคุณพิมพวรรณไวยปัญญาคุณพัชรีแจ้งกระจ่างคุณพจทีตาทิสาพงศ์ค่ะและคุณธนพรพลอ่อนสาค่ะ
ครับและทีมปิดท้ายนะครับบริษัทอายิโนโมโต้ประเทศไทยจำกัดหรืออูมามินะครับไม่ได้มีแค่ความอร่อยผู้ถือป้ายคุณจำลองแสงฤทธิ์ผู้ถือธงคุณวราพรชาญกทัศน์คณะผู้บริหารคุณพานุวัฒน์ประดิษฐ์คุณวรภา
มีสีสันสวยงามทุกทีมนะคะวันนี้ท่านผู้บริหารนะคะได้เกียรติมาร่วมในการเดินขบวนพา
นะครับตามที่ได้เดินขบวนเข้าสู่พาเหรดสู่สนาม
การจัดการแข่งขันฟุตบอล CSR BANGKADI CUP ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างยิ่ง ภาคประชาชน ดำเนินการแข่งขัน ระหว่างวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองบางกะดี การแข่งขันฟุตบอล สาม ทีมชบาบางกอกจากบริษัทชบาบางกอก สี่ ทีมโซนี่ดีไว้ จากบริษัทโซนี่ดีไว้เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด
อย่างน้อยที่สุดนะครับที่เราเห็นอยู่ขวามือของผม นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านกอบการพัฒนวรางกูล ครับท่านนายก เทศมนตรีเมือง ปทุมธานีท่านนายอำเภอเมืองปทุมธานีและก็หัวหน้าส่วนราชการที่นอกพื้นที่ก็เข้ามาหลายหน่วย ในพื้นที่ตรงนี้ ผมก็ขออนุญาตเล่าตรงนี้สู่กันฟังว่าถ้าพวกเราสามารถ
การเปิดสนามของการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยท่านนายกธวัชชัย อึ้งอัมพรวิไลท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี รวมทั้งผู้บริหาร หมายเลขสิบแปดจักริด ทองนอก ผู้เล่นหมายเลขสิบสามนิรันดร์เลิศหมิม ผู้เล่นหมายเลขหกนพชัย อินมน
โอ้คนคงเทพนะ นี่ก็ได้ข่าวว่าใกล้จะ